เอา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 
อย่าพูดพร่ำทำเพลงคุณนุกคุณว่ามาเลย
อะไรครับ
คุณจะเจอกับน้องปายสักสามผลงานเพลงไหม
เจอทั้งคืนก็ได้
มันใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า โอ้ย
ถ้าถ้าคนกินเยอะขนาดนี้เอาถึงเช้าไปเลยไหมข้ามไปอีกวันหนึ่งเลยได้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ก่อนที่คุณจะพูดอะไรคุณเกรงใจรถของผมบ้างนะครับ
อะไร
พร้อมหรือยังครับเรา สายนางฟ้าใช่หรือเปล่า โอ้ไม่นางฟ้าแล้วทีนี้
เอางี้บนนี้ไม่มันไม่สนุกผมว่าเอาข้างล่างดีไหมหรือเอาข้างบน อ่ะให้คุณเลือกคุณนุก
อะไรนะ ให้ผมเลือกว่าเอาตรงไหนใช่ไหมพี่ พี่แปง
ไม่ไม่ไม่ถึงไปร้องเพลงข้างล่างหรือข้างบน
พี่แปงคุณคุณหยุดพูดไป
อะไร
พี่แปงครับให้ผมเลือกว่าเอาตรงไหนใช่ไหม
อ่ะให้พูดไป
เอาบนเตียงได้ไหมล่ะ
นั่นไง พี่แปงไม่ช่วยอะไรผมเลย
เอางี้ก่อนที่จะไปเตียง
ครับ
มาเอาฟอร์ข้างหน้าดีกว่าดีไหมมา
โอเค โอเค
ลงมาเล
มา
ย
พอกับพี่เข้ามาด้วยพอกับพี่
ผมก็ไม่กลัวเหมือนกันแหละ ได้ได้ครับ ฮะ
สวัสดี
อยู่ไหนอยู่ไหน คุณอยู่ไหนคุณนางฟ้าคุณอยู่ไหนคุณลงมาหาผมเลย เฮ้ยเฮ้ยผมเก็บไว้แล้วนะ
ฮะ เส้นแบ่งแยก
ครับ
อย่าเพิ่งเข้ามาสิอย่าเพิ่งลุกล้ำเข้ามาเข้าไปอยู่ป้ายคุณก่อน เข้าไปอยู่ป้ายคุณก่อน
สายเจาะครับ
ฮัลโหลโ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 ล พร้อมกันหรือยังวัยรุ่นเอ้ย เชื่อ ข้างหลังขอมือหน่อยแล้ว
ไปไปเลย
ข้างหน้าเวทีขอมือหน่อยแล้ว
เดี๋ยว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 ผมจะผมจะท้าไปไป ให้ไปไปเต้นในเพลงที่ผมร้อง ทั้งเพลง คุณกล้ารับคำท้าผมไหม
ได้
แล้วเพลงหน้าคุณก็มาท้าให้ผมร้องเอ้ยให้ผมเต้น
อ่าได้ เพลงต่อไปนี้เป็นเพลงของคุณใช่ไหม
เพลงอะไร เพลงอะไร ผมจะให้คุณเต้นเพลงนี้ คือไปไปอย่างที่นุกเคยบอกครับเขาเป็นคนที่ซ่อนลูกนะ ตอนนี้ ผมเลยอยากจะร้องเพลงนี้กับเขา มาลองฟังกันดูมา บักแตงโมโอแต่มันบักสมโอ โอนี่ก็เป็นบักพลาวนะสมอ โอก็พูดอองตองแท้โอก็เป็นตะวันยกรองแทนนอปาดยี่ โอ้ยคือมันใหญ่เอาหายแท้โอ้ยเห็นแล้วอยากได้ คือสิบตาไปคันเห็ดน้ำโอ้บอกว่าไอ้นั้นมักดีโอ้บอกว่าไอ้แพ้ความข่าวจากสี่คดีเอเอว่าไงว่าว่าว่าเจอข่าวละเทิงยาวเทิงใหญ่ลูกผู้ใดมาจืดใจเถอะน้องอันนั้นละมันของแท้บอจากมูดพ่อหรือจากมูดแม่เป็นยังคือให้มาหลายแท้ให้แล้วจะนั้นจะใส่บ่ได้ บอกว่าก็เป็นแต่อายเลือใจจะเก็บไปปัดกินฮอดเจ้าได้กอดได้หอมได้ดอมดมชุดได้ชมได้ดมเจ้าได้ฮอดอ่ะ คือจะดีเราเป็นสี่ทุกอย่างแต่ตอนเงียบยางในนาทงน้อยได้เก็บบักหอยมาก้อยกินกับเจ้าเมื่อนี่ละเสียวเขาคือเรา เป็นไปไปหาเดียวมาเปล่าสแป เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ ฮัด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  เฮ้ย เสริมสไตล์ไปไปโอริโอ โอ้ยคือว่าใหญ่เอาหายแท้โอ้ยเห็นแล้วอยากได้ คือสิไปตามไปคันเห็ดน้ำน้ำกะทิหูบอกว่าไอ้นั้นมักดีหูบอกว่าไอ้แพ้ความข่าวจากสี่ทีดีเอเอ โอมพรชนะเนี่ยเขาชอบคุณแสงดาวมาก อ่า ชอบจริงๆไหม
ชอบแบบคลั่งไคล้หรือว่าชอบแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
เอฟ ซี
ไม่คุณก็พูดไปแบบนั้น ผมติดตามผลงานพี่เขา
อ่าทางนู้นอ่า
อ๋อผมผมติดตามผลงานพี่มาได้สองปีแล้วนะครับ
อ่าแต่ว่าคุณเชื่อไหมว่า
แต่ พูดพูด
เมื่อปีก่อน <laughs> คุณแสงดาวเขาบล็อกน้องโอม
เฮ้ยเฮ้ย
อย่ามาเผาน้องตรงนี้
ไม่ได้เผามันเป็นความนี่แหละ
มันเป็นความผิดของใคร
อ่าคุณอย่าไปทางนู้นอย่าไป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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าไป
อ่าอ่าอ่า
คือเมื่อปีก่อนคุณแสงดาวเขาบล็อกน้องโอมไป
บล็อกทำไมเขาถึงบล็อกบอกไปสิ
คือวันนั้นผมเห็นน้องเขานั่งดูไลฟ์สดคุณแสงดาว
อ่า
แล้วเขาเขานั่งอย่างนี้แหละ
มันก็สมจริงเกินไป
มันบ่เป็นจังซานเจ้าก็บอกเกินไป
อ่ะ
มันไม่
เอ็กซี่ละ
โอ้ย
มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่
นั่นเอาแล้ว
มันนั่งอยู่ใต้โต๊ะทำงานคุณอ่ะเขานั่งแล้วโอ้ย ผู้งามเถอะวะ ครับแล้วผมก็เดินเข้ามาโอมเบื้องยังกัน ไอ้ ข่อยมักคักวะผู้หญิงคนนี้
เป็นยังไง เอ้ย
ข่อยมักคัก
ไหน ไหนคุณลองนั่งเป็นโอมวัชนะสินั่งปุ๊บแล้วคราวนี้ พูดเลย
พูดกับใคร
พูดพูดกับคุณอ่ะ
โอเค
มา
ไอ้ข่อยมักคักวะผู้หญิงคนนี้ตาฮักคัก
มากเขาเหรอ
มัก
มากร้ายเหรอ
มักอีหลีมักอีหลี
เขาหูว่านั่นว่าเบิงเขาอยู่น่ะ
เขาบ่อ่านซ้ำ
เขาพออ่านเหรอ
ข่อยพิมพ์ไปอื้อ
มานี่มานี่ไอพิมพ์ให้มานี่ไอพิมพ์ไปให้
ข่อยเขาไปเขาก็มาตอบข่อย ไอ้ไอ้พิมพ์ดีๆเด้อ
เออไอเนี่ยพิมพ์ไปให้
อันอันนี้คือโอมพอชนะอันนี้คือนุกธนดล ไอพิมพ์ดีๆเด้อ
นุกธนดลไปเอาโทรศัพท์ของคุณโอมพรชนะไปพิมพ์ในไลฟ์สดของคุณดาว
เฮ้ย
แสงดาว
ทีแรก ทีแรกผมพิมพ์ผมก็สงสารน้องไง
อ่าคุณพิมพ์ไปว่าไง
ก็คุณดาวเขาไม่เห็น
อ่า
ผมก็เลยพิมพ์ไป อ่าคุณแสงดาวครับ ไม่อ่านโอมบ่อ่านวะน้องเอาอีกไอ้เอาอีกเอาอีกเอออันนี้เอาอีก
ปาด
แล้วผมก็เลยพิมพ์ไปอีก คุณแสงดาวครับโอมรักคุณนะ
เมิดกันมือนี่
และ ด้วยความคนดูคุณแสงดาวเขาเยอะมากเขาไม่เห็นปั๊บ ไม่เห็นเอาอีกไอ้เต็มที่เอาเลยเต็มที่ คุณแสงดาวครับ จะอ่านไหม ผมก็พิมพ์ไปเรื่อยๆบอกอ่านอีกคุณแสงดาวครับ ผม บ้ากามนะ
<laughs> ไม่ใช่นุกก็ท่านก็พูดเยอะไปน้องเขาติดตามน้องเขาเป็น เอฟ ซี เฉยๆ
ฮะ ไม่ อันนี้ความจริง อันนี้คือความจริง
เฮ้ยบอกไปเนาะ
เอออันอันนี้เป็นผมเป็นคนพิมพ์ไงผมสงสารน้องไงน้องมันด้วยความรักแรงแต่มันไม่กล้าพิมพ์ผมก็
ก็
โอม โอม อะไรนะผมพิมพ์อะไรนะเมื่อกี้ อ่ะเออ โอมบ้ากามนะ โอมอะไร
ซอยยันหว่างเหรอ
อะไร
ข้างหลัง
ซอยยันหว่าง เฮ้ย อันนี้พวกคุณรู้ได้ไงเนี่ยว่าผมทั้งสองคนซอยยันหว่าง มาแทบจะไม่หลับไม่ได้นอนเลยครับ ซอยกันยันหว่างเลย บางวันพี่สิงห์ให้มาเอาหอมมาซอยเพื่อที่จะทำกับข้าว
ก็เราอยู่ซอยหนึ่งนะไม่ใช่ซอยยันหว่าง
ไม่ใช่ซอยแบบนั้นสิ
ฮะ
ซอยอันอันนั้นไงที่เราทำน่ะ
เอาอีก เอาอีก
ฮะเอาอีก เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถอดนี่ออกก่อน
ครับครับ ทำไมครับ จะไปไหนครับ จะไปไหน จะไปซอยไหน เรียกใช้บริการผมได้นะครับ
อะไรนะ
ยืนอยู่บนเวทีบนดีๆ อยู่บนเวทีดีๆ เราจะไปขับวินมอเตอร์ไซค์กันแล้ว
เมื่อกี้คุณถามพี่เขาว่าไงนะอะไรเรียกใช้อะไรนะ
เรียกใช้บริการผมได้นะครับ
คุณจะให้พี่เขาเรียกใช้บริการคุณได้ยังไง
ทำไมอ่ะ ก็ผมไปส่งได้ทุกซอยเลยนะ
ผมยังใช้บริการคุณอยู่ทุกวันเนี่ย
อะไร อ๋อ บริการรถ
ใช่
อ่า
ก็นั่งรถไปกินข้าวกินอะไรอย่าคิดลึกนะ อ่ะหนึ่งในผลงานเพลงที่นำมาให้พี่น้อง นำมาฝากมาตอนพี่น้องนะครับ ผลงานเพลงนี้เลยตอนนี้ก้าวเข้าสู่หกสิบล้านวิวแล้วถึงหรือยัง
ใกล้แล้ว
อ่าขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกคนนุกเชื่อว่าพี่พี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่หน้าเวทีนี้เป็นส่วนหนึ่งของหกสิบล้านวิวแน่นอน แล้วก็อยู่ข้างหลังด้วยนะครับขอเสียงหน่อยแล้ว ช่วยกันร้องเด้อพี่น้องเด้อ ฉลามคนนี้จะมีแต่ตาว่า เรื่องรายวันวานที่โยนทิ้งไป ได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ